สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ Vivo Y16 นะครับมือถือรุ่นนี้มีการเปิดตัวเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับบอกเลยว่าเป็นมือถือที่ใหม่มากๆ ในเรื่องของสเปคก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่ใช้งานได้ดีนะครับเมื่อเทียบกับราคาที่อยู่ในเรทราคาประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทเท่านั้น วันนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของราคาทั้งหมดกันนะครับสำหรับ Vivo Y16 ว่าน่าซื้อไหม ในเรื่องของสเปคนะครับ Vivo Y16 มาพร้อมกับหน้าจอ 6.51 นิ้ว จอภาพเป็นจอแบบ IPS LCD 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ HD Plus นะครับ 720 x 1,600 พิกเซล กล้องหลังให้มา 2 ตัวนะครับ ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ประมาณ 13 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้านนะครับ ส่วนชิปการประมวลผลเป็น MediaTek Helio P35 Octa Core ความเร็ว 2.3 GHz Android เป็นเวอร์ชัน12 นะครับ ครอบทับด้วย FunTouch OS เวอร์ชัน12 หน่วยความจำให้แรมมา4 GB นะครับ ROM หรือว่าความจุก็ให้มา 64 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ 18 วัตต์นะครับ เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ ราคาเปิดตัวก็ประมาณ 5,499 บาท นี่เป็นข้อมูลสเปคของเขานะครับ ส่วนในเรื่องของราคา เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Vivo Y16 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 2 ธันวาคม ปี 2022 นะครับ เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจัดจำหน่ายโดยทาง Vivo Official นะครับ มาขายผ่านทางแอป Lazada สำหรับ Vivo Y16 RAM 4 ROM 64 GB ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 5,499 บาท ก็คือเป็นราคาเปิดตัวเลยนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนได้ 6 เดือน ผ่อนเดือนละ 916 บาทต่อเดือนนะครับ มีให้เลือก 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ vivo ให้ 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับ ราคาลดลงไปอีกสำหรับ Vivo Y16 RAM 4 ROM 64 GB แบต 5,000 นะครับ ประกันศูนย์ไทย 1 ปี จากราคาปกติ 5,499 บาท ลดราคาล่าสุดเหลือ 4,980 บาทนะครับ ก็ราคาไม่ถึง 5,000 บาท มีให้เลือก 2 สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ vivo 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านที่ 4,980 บาท ถ้าอยากจะซื้อก็กดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ของ Lazada ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายจาก Lazada นะครับ Vivo Y16 New นะครับ RAM 4 ROM 64 GB ตัวเครื่องรับประกันศูนย์1ปีนะครับจากราคาปกติ 5,499 บาท ลดราคาเหลือ 4,900 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีวิธีการจ่ายเงินก็เก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ vivo 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรทั้งหมดสำหรับ Vivo Y16 จากทางด้านแอป Lazada นะครับนำมาให้เลือกซื้อกัน 3 ร้าน ชอบร้านไหนนะครับกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็สั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ Vivo Y16 RAM 4 ROM 64 GB นะครับแบต 5,000 มิลลิแอมรองรับประกันศูนย์ไทย 1 ปี จากราคาปกติ 5,499 บาท ลดราคาเหลือ 4,990 บาทนะครับแล้วก็ยังมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วย มีให้เลือก 2 สีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ vivo 1 ปีนะครับอีกร้านหนึ่งจาก Shopee ร้านนี้มีของแถมเยอะเลยนะครับสำหรับ Vivo Y16 RAM 4 ROM 64 GB มีของแถมพิเศษให้ด้วย ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ vivo 1 ปีนะครับราคาเริ่มต้นที่ 4,960 บาทเท่านั้นสำหรับของแถมนะครับก็จะมี Small Talk นะครับมี Power Bank นะครับความจุ 20,000 มิลลิแอมรวมมูลค่าของแถมแล้วประมาณ 1,999 บาทเลยนะครับก็ต้องบอกว่าคุ้มมากๆสำหรับร้านนี้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี มีให้เลือก 2 สีนะครับก็คือสีดำแล้วก็สีทอง สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ vivo 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรจากทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับ Vivo Y16 ท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปเช่นเดียวกัน ปิดท้ายกันที่ราคาจาก JD Central นะครับสำหรับ Vivo Y16 RAM 4 ROM 64 GB ร้านแรกนะครับตัวเครื่องรับประกันศูนย์1ปี จากราคาปกติ 5,499 บาท ก็ลดราคาเหลือ 5,189 นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ 10 เดือนนะครับมีให้เลือก 2 สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ vivo 1 ปี อีกร้านหนึ่งร้านนี้ก็ลดราคาเยอะนะครับสำหรับ Vivo Y16 RAM 4 ROM 64 GB จัดจำหน่ายโดยทาง JD Super X Store นะครับจากราคาปกติ 5,499 บาท ลดราคาเหลือ 4,989 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ 6 เดือนนะครับมีให้เลือก 2 สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ vivo 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรจากทางด้านแอป JD Central นะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ JD Central นี่เป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ทั้งหมดเลยนะครับจาก 3 แอปชื่อดังนะครับ Lazada Shopee แล้วก็ JD Central สำหรับการซื้อ Vivo Y16 นะครับท่านชอบของร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือก็มีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษนะครับให้ได้เลือกซื้อกันเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับชอบของค่ายไหนก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac สำหรับ Vivo Y16 รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกนะครับหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน 2 รอบบิลแล้วก็รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac เท่านั้นมีให้เลือก 2 สีนะครับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ที่ราคา 1,690 บาทซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกัน 3 แบบแบบแรกรายเดือนเดือนละ 699 นะครับซื้อได้ราคา 1,690 แล้วก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 120 บาทนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 1,800 บาทเท่านั้นถัดมาตรงกลางเป็นโปร 599 นะครับซื้อได้ราคา 2,190 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 120 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่อง 2,300 บาทประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 499 ซื้อได้ราคา 2,890 ค่าเน็ตล่วงหน้า 120 บาทรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 3,000 บาทนะครับทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขาไปดูกันต่อที่ค่ายที่2นะครับเป็นของค่าย True Move H สำหรับ Vivo Y16 นะครับรุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขานะครับสำหรับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 2,499 บาทราคาเครื่องเปล่า 5,499 นะครับมีให้เลือก 2 สีในส่วนของโปรเน็ตรายเดือนมีหลายแบบนะครับมีทั้งโปรลูกค้าปัจจุบันของทางค่าย True Move H นะครับซื้อได้ราคา 2,499 บาทโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าลูกค้าใหม่ราคา 2,499 เหมือนกันนะครับคนที่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าย้ายค่ายก็ราคา 2,499 บาทมาดูรายละเอียดกันนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 2 แพ็กเกจนะครับแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 699 ซื้อได้ราคา 2,499 บาทมีค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาทนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 3,000 บาทโปร 499 ซื้อได้ราคา 3,499 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาทเหมือนกันรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 4,000 บาทนะครับถ้าเลือกเป็นโปร 499 นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรของเขานะครับสำหรับการซื้อ Vivo Y16 จากทางด้านค่าย True Move H ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ไปซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย AIS นะครับ Vivo Y16 RAM 4 ROM 64 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 5,499 บาทนะครับโปรเน็ตรายเดือนแบบแรกเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมซื้อได้ราคา 2,499 บาทซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 500 นะครับส่วนคนที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ราคา 2,499 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 500 เหมือนกัน คนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อได้ราคา 2,299 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับลูกค้าทั่วไปก็ซื้อได้ราคา 5,499 บาท ซึ่งนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับสำหรับ Vivo Y16 จากทางด้านค่าย AIS ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อหรือว่าไปสอบถามได้เลยนะครับที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นทั้งหมดสำหรับการซื้อมือถือรุ่นใหม่นะครับ Vivo Y16 ชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษพร้อมของแถมมากมายนะครับจากทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ JD Central กดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือรายละเอียดเป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ